เอาตุ๊กตาเอาลูกมาด้วยเหรอ
Oh.
เอ้ยน่ารักจังเลยได้เวลามาประดิษฐ์ของกันแล้วไหนดูสิ เฮ้ยน่ารักอ่ะ งั้นมาลองริบบิ้นกันนะ ทีนี้ก็เผาขอบเลย ตัดนะ ใส่โบ <laughs> น่ารักจริงๆ อ้าฝันดีนะจ๊ะ ไม่มีอะไรมาปลุกเธอได้แล้วล่ะ โถโถโถอย่าร้องไห้เลยนะอันนี้อันนี้ไปเล่นไหม
Ew.
หรือว่าตุ๊กตาหมีดีล่ะ
Mm, nuh-uh.
เอออ๋อรู้ละ งั้นเอาเข็มฉีดยามาเลย เราจะต้องใช้เจ้าเนี่ยแหละ ดึงเข็มออก ตัดเลย ใส่กาวร้อน แล้วก็ใส่จุกนม ฆ่าเชื้อด้วยน้ำร้อน ใส่เซริงเข้าไปข้างใน นี่ไงขวดนมอร่อยอร่อย อันนี้จ้าหิวหรือเปล่าล่ะ ดื่มให้อร่อยนะจ๊ะ อ๋อบาร์บี้น้อยเล่นอะไรอยู่เหรอ ชอบเจ้านี่เหรอจ๊ะ งั้นไปเปลี่ยนผ้าอ้อมกัน อยู่ไหนนะ
Hello.
ฮะไม่มีนี่ มาทำผ้าอ้อมกันต่อตัดเลย ได้มาแล้ว ทีนี้ก็ทำให้มันร้อน พับเลย เอามาวางเรียงกันไว้ตัดกระดาษให้เป็นแพ็กเกจ ถ้าจะตัดให้สวยก็ต้องตัดด้วยมีดนะ พับเลย ได้แล้วล่ะค่ะคุณแม่ เอ๊ะเอาอันนี้ด้วยแล้วกัน
Good.
ใส่เข้าไปในลิ้นชักเลย นี่ไงจ๊ะ เอ้ยเหม็นแล้ว ใส่แป้ง แล้วก็ใส่ผ้าอ้อมอันใหม่ เยี่ยมเลย ฮะอ่ะเข้านอนได้แล้วฝันดีนะจ๊ะ โอ้เบบีน้อยโตเร็วจัง ฮะเฮ้ยต้องไปนอนที่นอนใหม่แล้วล่ะ ได้แล้ว หยอดกาวร้อน ได้หัวเตียงมาแล้วล่ะ ใส่ขอบด้วยกระดาษโฟม ว้าวเตียงดูน่านอนสุดๆบาร์บี้น้อยโตแล้วงั้นเธอมานอนบนที่นอนดีกว่านะและห้องของเธอก็ต้องเปลี่ยนตามวัยของเธอด้วย อืมยังขาดอะไรไปนะ อ๋อมุ้งยังไงล่ะ ฮะให้ดีมากเลยโอ้ตรงนี้นุ่มมาก นำไม้มา แปะเอาไว้ด้วยกาว แล้วก็เอามาต่อกัน ได้ขาเก้าอี้มาแล้ว ใส่เจ้านี่เลย ใส่กาวร้อน พับ เย้ เรียบร้อยเอามาติดไว้ตรงนี้ว้าวรถเข็นสวยๆจ้ะ บาร์บี้เบื่อเหรอ ใช่แล้วไม่มีอะไรเล่นเลยมีอะไรในนี้บ้างไหมนะ อ้าไปเล่นข้างนอกกัน อ่ะเฮ้ยมันหล่นหมดแล้ว นี่ไง ว้าวสุดยอด ฮะเฮ้ยลูกบอล บาร์บี้สุขสันต์วันเกิดขอบใจนะ ไปเล่นสไลเดอร์กัน สวัสดีจ้าลาลิลูฉันโตขึ้นมาแล้วล่ะโอเคมาเปลี่ยนชุดกัน ทำกระโปรง แล้วก็ทำท็อปของสาวน้อย นี่ไง ใส่แขนเสื้อ ฮะเฮ้ยสวยจังเลยอ่ะ นี่ฉันต้องเล่นอะไรอ่ะเออเดี๋ยวฉันจะดูแลน้องให้เองนะไปซ่อนเร็ว <laughs> จะไปไหนนะมานี่มา เฮ้ยเจอแล้ว อยากจะเล่นเกมมะ
Okay.
นี่ไงจ๊ะ <laughs> เก่งมากเลย โอ้ได้หลายอันจัง พับครึ่งหนึ่งเลย แล้วก็ใส่ให้เป็นหน้าหนังสือจากนั้นก็หยอดกาวร้อน ตัดเลย ยืดสไลม์ แล้วก็หยอดกาวร้อน พอหยอดกาวร้อนแล้วทีนี้ก็เอาหน้าสมุดเข้ามาแปะไว้ที่ปกสมุด อุ้ยน่าเล่นจัง นี่ก็คือไดอารี่ ไว้เจอกันนะบาร์บี้จ้าไว้เจอกัน เออฉันต้องเขียนไดอารี่ก่อนเนี่ย เอ๊ะอยู่ไหนกันนะ อืมนี่อะไรเคนเหรอ น่ารักจังเลยอ่ะ เฮ้ยตัดรูปเขามาแปะไว้ดีกว่าเคนฉันเท่ากับความรัก <laughs> บาร์บี้กับเคนจะได้เป็นคู่กันจริงๆเหรอคอมเมนต์ด้วยนะ เอาเอาไหนดีอันนี้แล้วกัน ตัดเลย ทีนี้ก็ใส่สายจูง บาร์บี้ได้เวลาไปแข่งม้าแล้ว
อือหือ
และนี่ก็คือการแข่งขันม้านั่นเองนะ ฉันจะต้องชนะแน่นอน เอาล่ะพร้อมเตรียมตัวไป ว้าวสุดยอดเลยฮะนี่มันสิ่งกีดขวางนี่นะ ฉันต้องข้ามไปให้ได้อะ ฮึบ ฮึบ โอ้เก่งมากเลยนะบาร์บี้เธอคือแชมเปี้ยนของเราเลย ขอบคุณมากเลยนะคะ อ๋อของเยอะจัง ไหนมาระบายสีซิ โอ้อันนี้มีแผ่นเสียงเก่าด้วย เป็นแผ่นซีดีเฉยเลย ใส่กาวร้อน แล้วก็แปะเอาไว้ ว้าวดูดีนะ เสียบเข็มเข้าไป เจ้านี่ก็คือลูกบอลดิสโก้ เฮ้ยเบื่อชะมัดเลยอะ เฮ้ยบาร์บี้มาตกแต่งอะไรดีมะอ๋อดีจังเลยเลลิโลขอบใจนะนี่ไงดิสโก้บอล <laughs> จัดงานปาร์ตี้ดีกว่าเรา เฮ้ยพิซซ่ามาส่งแล้วเลยว้าวที่นี่สวยจังเลยเออเธอจะอยู่ปาร์ตี้ก็ได้นะฮะจริงเหรอ เฮ้ยสนุกจังเลย ฮะโฆษณาอีกแล้วเหรอเนี่ยกินพิซซ่าเยอะๆระวังเซลลูไลท์ถ้างั้นต้องดูแลผิวด้วยเจ้านี้ นำแท่งกาวร้อนมา ตัดนะ แล้วก็เอาหลอดมาด้วยนะ ทีนี้ก็เสียบตะเกียบเข้าไปเลย วางไว้ตรงนี้ อ๋อเจ้านี้ก็คือโฟมล้างหน้านั่นเอง ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากซื้อขวดใหญ่ซื้อขวดเล็กก็ได้นะคะ อะไรนะขวดเล็กก็มีเหรอดีจังเลยฮะ หน้าฉันตายแล้วต้องออเดอร์ด่วนเลยนี่ไง ขอบใจนะ เฮ้ยดีขึ้นหรือยังอะ ว้าวดูดีจัง เจ้าหมาน้อยเอาไหนดีอะอันนี้เหรอ งั้นเดี๋ยวระบายสีให้ น่ารักอะเอาเชือกมาเลย แล้วก็ตัดกระดาษโฟม จากนั้นก็ใส่สายจูงนี่ยังไงล่ะ ปะไปเดินเล่นกัน เจ้าหมาและบาร์บี้ออกมาเดินเล่นตามชายหาดเคนเองก็ออกมาเดินเล่นพร้อมกับน้องหมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจสซี่ระวังหน่อยสิ เฮ้ยจะไปไหนน่ะ โถ่ อ๋อเกิดอะไรขึ้นเนี่ย <laughs> ตลกจังเลยนี่สงสัยจะตกหลุมรักกันแล้วโอ้ขขอบคุณมากเลยนะนั่นเจสซี่นะโอ้เธอสวยจังเลย มาทำงานต่อ หยอดกาวร้อน พับ พอตกแต่งแล้วมันก็จะกลายเป็นกระเป๋าถือ เจ้าเนี้ยสามารถถือแล้วก็ห้อยได้นะ เออใครโทรมา ฮะแค่นี้เอง สวัสดีจ้าเดทเหรอเออได้เลย ฮะต้องรีบแต่งตัวแล้วเออต้องใช้เจ้านี้แหละ แล้วก็นี่ด้วย กระเป๋าพร้อมแล้ว ดีนะที่กระเป๋าเนี้ยใส่ได้ทุกอย่างเลย ฉันไปก่อนนะไว้เจอกัน นำซิลิโคนมาเลยนะ ทีนี้ก็ใส่สาร แล้วก็ผสมซิลิโคน ใส่สี เอาใส่เข้าไปในพิมพ์เลย ได้มาแล้ว โอ้ยน่ารักจัง ทีนี้ก็ใส่ผ้าอ้อม ฮะมีเด็กตั้งสองคนน่ะ คุณบาร์บี้ค่ะนี่ลูกคุณนะอ๋อขอบคุณนะ ยินดีด้วยนะ โอ้ฉันเป็นพ่อคนแล้วเหรอเนี่ย ยังมีอีกคนนะคะ ว้าวไม่ต้องสองคนแน่ มานี่มาลูกรัก <laughs> แบบนี้ไม่เบื่อแน่เลยล่ะไหนดิฉันขอฟังเสียงหน่อยนะคะโอ้ดีมากเลยล่ะ เฮ้ยคุณพ่อคุณแม่ดีใจน่าดู เราจะนำขวดพลาสติกมาเลย แล้วทีนี้ก็ตัด ใส่ตะเกียบตัดครึ่งหนึ่ง แล้วก็ต่อกัน ใส่ด้านบน ใส่อ่าง ใส่โลโก้ ได้แล้ว เอาแล้วอาบน้ำกันนะจ๊ะ <laughs> ลงไปเลยสนุกไหม นี่มีเป็ดน้อยด้วยนะ <laughs> โฟมนุ่มจัง คุณพ่อกับคุณแม่สนุกใหญ่เลย <laughs> เราจะเอากระดาษมากรีดเส้น ทีนี้ก็ต้องใส่แว่นเพื่อความปลอดภัย จากนั้นก็ต่อกันแล้วก็ใส่ลิ้นชัก ใส่ขา ย้อมสี ใส่ที่จับ จากนั้นก็ทากาวอะนะ ติดกันให้เรียบร้อย ใส่ลูกปัด ว้าวดูดีนะ แล้วก็ใส่ผ้าอ้อม กระดาษทิชชู่อยู่ตรงนี้ ว้าวโต๊ะเปลี่ยนผ้าอ้อมสวยจัง อืมต้องใช้อะไรบ้าง
Uh-huh.
Mmm. Excellent.
อันนี้ดีมะ
Huh?
ว้าวน่ารักจังอะ
That's amazing.
นั่นน่ะสิแถมนุ่มมากด้วยอะ
Yes.
ว้าวมีลิ้นชักหลากหลายจังเลยอะ
Hmm.
มีอะไรให้เราช่วยไหมคะเออฉันอยากจะได้อันนี้ค่ะ เออได้เลย ผมเข้าใจเงินสดนะฮะ ยินดีด้วยนะคะ <laughs> ดูสิ นี่จ้าได้แล้ว อ๋อขอบใจนะ น้ำหลอดมาเลย แล้วก็ต่อกัน คัตเติ้ลบัดมาด้วย ทีนี้ก็ต่อให้เป็นรั้ว แล้วก็ใส่ฐาน ต่อจิ๊กซอว์กัน ว้าว ใส่ตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็เย็บ เอามาใส่ไว้ในคอกเด็กกัน บาร์บี้มานั่งเล่นกับลูก อ้าวหนูน้อยเป็นอะไรเหรอจ๊ะ นี่ <laughs> อ๋อลูกรัก โถไม่เป็นไรนะไม่เจ็บเลยเนาะ โถให้เคนมาช่วยฉันหน่อยสิ ที่รักผมออเดอร์อะไรมาให้ด้วยนะ มาทำคอกเด็กกันมา งั้นก็ติดตั้งเลย ได้แล้วเหรอจ๊ะ ระบายสีกัน ใส่ลูกปัด แล้วก็ติดตรงนี้ด้วย ทาสีหลอด ติดไว้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วย ว้าวไปไหนนะ จากนั้นก็เสียบตรงนี้เข้าไป ใส่สาย เจ้าเนี่ยเราจะใช้ทุกวันเลยเชื่อไหม ลูกรักเดี๋ยวแม่มานะแป๊บเดียว เอาละกวาดบ้านนะเฮ้ย เฮ้ยยังไม่เสร็จอีกเหรอ อ๋อยังมีผ้าต้องซักอีกนี่นะ โอเค เออมาแล้วจ้า
โอ้เหม็นอะไรอ่ะเย้ยมันไหม้แล้วนี่นะ
เฮ้ยฉันเหนื่อยอ่ะ
นี่ไงเลยจ้าที่รักมันจะช่วยทุ่นแรงได้
Thank you very much. Wow.
อ๋อจริงด้วยอ่ะฉันทำได้แล้ว เจ้าบีเวอร์กินอะไรอยู่นะ อ๋อเป็นไม้ให้เราแล้วเรียบร้อย ทีนี้ก็เอาไม้มาตัดฮะอะไรอ่ะ อ๋อใส่ขา ทาสี ใส่อาหารเช้าเลยว้าวสวยๆทั้งนั้นเนี่ย
อืมทำอะไรดีนะ อืมได้นมแล้วก็กล้วย ปั่นเลย <laughs> เอาละ ที่รักจ้าได้ละ
Good morning.
เชิญรับประทานได้เลยจ้า
ว้าวสวยจังขอบใจนะ
เอาเด็กๆทานอะไรกันหน่อยนะ
เอาเจ้าหนูน้อยอยากจะกินของของแม่เหรอ
<laughs> น่ารักจริงๆเลย
อืมเอาไหนดีนะ อ๋อดอกไม้ ปลิ้นเลย ทำดอกไม้สวยงามเรียบร้อยแล้ว เอาไหนดีไม่ อ้า แต่ให้เป็นรูปหัวใจ ใส่ขอบ ว้าวตั๋วนี่นะสวยจัง
โอ้บาร์บี้คงเหนื่อยน่าดู สวัสดีครับคุณยายช่วยดูแลหน่อยได้ไหมเด็กๆเนอะ
ได้
ที่รักนี่จ้ะ
ฮะดอกไม้เหรอทำไมอ่ะอ๋อนี่มันอะไรอ่ะ แล้วใครจะดูเด็กๆล่ะคะ
เดี๋ยวฉันจะดูแลเองพวกเธอไปเที่ยวกันเถอะนะ <laughs> โถนางหนูน้อย
เคนและบาร์บี้มาดูหนังกัน ว้าวบาร์บี้แลนด์ อยากจะรู้จังเลยว่าเด็กๆเป็นไงบ้าง
So good.
แล้วเคนก็พาบาร์บี้ไปกินของอร่อย
ที่รักอยากจะทานอะไรก็สั่งได้เลยนะ
<laughs> วันหลังพาเด็กๆมาด้วยดีมาก นำฝามาเลย แล้วก็ใส่สีทาเล็บ จากนั้นก็ย้อมสีต่อเอาปากไว้ตรงนี้ เอาวางไว้เลย ใส่ตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ใส่ที่ย่าง ต่อเข้าด้วยกัน ใส่ขาด้วย ว้าวล้อเยอะ ทีนี้ระบายสีกันก่อน ใส่จาน ใส่ที่จับ มาปิกนิกกันนะ เคนและบาร์บี้พาเด็กๆออกมาปิกนิก ฉันนั่งตรงนี้ก็แล้วกันนะ
เดี๋ยวผมตั้งเตาละ เกือบเสร็จแล้ว ใครอยากกินเบอร์เกอร์บ้างอะ ที่รักกินมั้
อ๋อ
Thanks. Oh no.
อันนี้จ้ะ
Excellent.
ดื่มนมกันได้แล้วนะ <laughs> ให้มีความสุขจังเลยนะ ว้าวดูดีจัง ไหนดูซิว่าข้างในมีอะไรฮะเบบีน้อยห่อพลาสติกกัน ว้าวหางสีชมพู เบบีน่ารักจุงเบย คุณนางเงือกกำลังอ่านหนังสืออยู่ เออเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆเนี่ยเออใครเหรออ๋อมีคนมาวางไข่ตรงเนี้ย ฉันไม่เคยเห็นเจ้านี้มาก่อนเลยว้าว อ้าวเบบีออกมาจากไข่แล้วดูสิ อ๋อเฮ้ยไม่เป็นไรนะเถอะเถอะเถอะ
อ๋อตายแล้วสงสัยจะหิวละมั้งอันนี้ดื่มเลยจ้ะเดี๋ยวฉันจะดูแลเธอเองนะ
ตอนนี้นางเงือกก็กลายเป็นคุณแม่ไปแล้ว ไหนมาดูซิว่าข้างในมีอะไรเอ่ยอ๋อเปลือกหอยเอาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ระบายสี จากนั้นก็ใส่หมอน ไหนขอกล่องหน่อยสิ ว้าวพอเอามาตกแต่งแล้วต้องสวยแน่ๆเลยดูสิเป็นเปลนอนแล้ว ทุกๆคนมาเยี่ยมนางเงือกละ นี่ดูสิ
โอ้น่ารักจังเลยอ่ะ
นั่นน่ะสินะ <laughs> เฮ้ยเบบีน้อยกลัวเหรอ
เธอเธอเธอไม่เป็นไรนะจ๊ะ
เฮ้ยนี่ดูสิเราต้องมีเปลนอนหรือเปล่า
อ๋ออย่างนั้นเหรอโถ ง่วงนอนนี่เองไฮไฟ
อ๋อตุ๊กตาหักแล้วเหรอ เอาอันนี้ <laughs> ไม่เอาดีกว่า โอ้ปากกาสามดีไหนลองล่างดูสิ เอาแปะไว้เลย นางเงือกน้อยของเราได้แล้ว เฮ้พร้อมไหมฉันจะไปแล้วนะ โอ้นางเงือกก็มาเหรอนี่ไปเล่นด้วยกันมา เย้ เฮ้ยตลกจังอะ นี่หาฉันอยู่หรือเปล่าอะ น่ากลัวจังเลย <laughs> ฉันเองอุ้ยฉันงอนแล้วเอาเป็นอะไรอะโถฉันขอโทษนะ no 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 เฮ้ยก็ได้ วันหลังก็อย่าเล่นแรงแบบนี้อีกนะ หวัดดีเจ้าเพอนี่ เปลี่ยนเลย ทีนี้ก็ทำหางนะ ตกแต่งด้วยดวงดาว วาดโลโก้เลย และนี่ก็คือบาร์บี้โพนี่ บาร์บี้กำลังกินไอติมอยู่เลยอืมอร่อยจังเออนั่นอะไร ฮะ เสียงอะไรอ่ะเออฉันกลัวแล้วว้าวนั่นอะไรขยับอยู่ข้างหลังอ่ะ เฮ้ยนี่เธอหวัดดีจ้ะ หวัดดี เฮ้ยช่วยๆกันกดไลค์หน่อยนะ เออเป็นอะไรมากหรือเปล่า ขอบใจมากเลยนะที่ช่วยฉัน เออไม่เป็นไร กินไอติมมาในที่สุดบาร์บี้ก็ได้เป็นเพื่อนกับบาร์บี้โพนี่ เออสวัสดีลาลิลูสวัสดีจ้ามาเปลี่ยนชุดกันใส่หาง ทีนี้ก็ใส่ซีเควนซ์ เออและทรงผมล่ะนี่ไง ว้าวดูดีมากเลย ทั้งสองคนก็ยังเป็นเพื่อนกันจนถึงทุกวันนี้นี่ลองว่ายขึ้นไปข้างบนมาฉันอยากจะเห็นโลกกว้างนะฉันเองก็อยากเห็นนะ เจ้าชายเคนกำลังนั่งพักผ่อนอยู่อ๋อน่ารักจังเลยคนคนนั้นน่ะนั่นน่ะสินะ ว้าวเจ้าชายเองก็มีน้องหมา
อ่าไปเก็บมาเร็ว
อ้าวหวัดดี
มาไปเร็วเข้า
เฮ้ยฉันเริ่มรู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้
เออใครอะ
เอาล่ะโรยเม็ดโฟมเข้าไปเลย ทีนี้ก็ได้กลายเป็นสีฟ้าแล้วแล้วก็ติดตั้งโฟมตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ใส่ไม้พายปะไปกันเร็ว เจ้าชายเคนทำอะไรอยู่อะ
กำลังพายเรือตามหาคนคนหนึ่งฮะนั่นไงฉันว่าแล้วเชียว
ว้าวนี่นายว่ายน้ำไม่เป็นไม่ใช่เหรอ ฮะเจ้าชายเคนเออไม่นะ เฮ้ยเจ้าชายเคน
เออใครช่วยฉันไว้เธองดงามจังเลย
ฉันไปก่อนละ อืมกล่องขนมนี่นา เราจะเจาะรูเข้าไปเลยนะ แล้วก็หยอดกาวร้อนนิดหน่อย ได้แล้ว พับทิชชู่เลย นี่ก็คือกล่องทิชชู่ ทุกๆคนกำลังนั่ง relax กันอยู่ แต่แล้วบาร์บี้ก็มา เฮ้ยทำไงดี
อะไรเหรอ
อะไรเหรอ นั่นน่ะสิ อะไรเหรอ
โถโถโถไม่เป็นไรนะบาร์บี้
อันนี้เธอเอากระดาษทิชชู่ไปซับน้ำตา ขอบใจมากเลยนะ โอ้โห กระดาษทิชชู่หมดแล้ว ฉันรักเขาแต่ว่าเราอยู่ด้วยกันไม่ได้อะนี่เธอทำไมไม่ไปปรึกษาแม่หมอล่ะ นั่นน่ะสินะ เดี๋ยวฉันไปก่อนนะจ๊ะ นำเอาขวดพลาสติกมาเลย ทีนี้ก็หยอดกาวร้อน แล้วก็ใส่สไลม์ แล้วก็ต้มให้เดือด แม่หมอกำลังต้มยาอยู่
อ้าวบาร์บี้มาหาฉันแล้วเหรอ
คุณรู้ได้ยังไงคะ
มีเรื่องอะไรเศร้าใจเหรอจ๊ะ
คือฉันอยากจะอยู่กับเจ้าชายแต่ว่าฉันไม่หาง
อ๋อ มาทันเวลาพอดีเลยนี่ยังไงล่ะส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยฉันทำเพื่อเธอเลยนะ อ่ะดื่มซะ หมดขวดเลยนะจ๊ะ
เออโอเคค่ะ เกิดอะไรขึ้นกับฉันอะฮะฉันมีขาไม่ไม่จริงนะ ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ฉันก็ว่ายน้ำไม่เป็นแล้วนะสิ
ขึ้นไปสิขึ้นไปอยู่กับเจ้าชาย เฮ้ยใครกันนะที่ช่วยชีวิตเรา
ในที่สุดสาวปริศนาก็โผล่มา
ฮะเขานี่เองคนที่ช่วยชีวิตฉันไว้
ในที่สุดความรักก็บังเกิด เอาแล้วของมาได้เลย เราจะใส่ผ้าชีฟอง ทีนี้ก็ห่อพันด้วยริบบิ้น แล้วก็ใส่เพชร เออ ฉันต้องไปลองแล้วล่ะ เป็นไงอะสวยมากเลยจ้ะ อ่ะ ใส่ด้านท็อปนะ แล้วก็ใส่ผ้าคลุมหน้า ว้าว งดงามจัง งานแต่งงานถูกจัดขึ้นที่กลางทะเล
เจ้าสาวของฉันเธอช่างงดงามเหลือเกิน
<laughs> เธอก็เหมือนกัน นางเงือกทุกคนมาร่วมเฉลิมฉลองกับทั้งสอง
ฉันเองจะพลาดได้ยังไงแปลกใจจังเลยที่เจ้าชายแต่งงานเร็วขนาดนี้
ฉันรักเธอที่สุดเลย งานแต่งงานช่างสมบูรณ์แบบ แขกคนสุดท้ายมาถึงแล้ว <laughs> โอเค ได้เวลาโยนช่อดอกไม้แล้วนะ ได้เลยโยนมาเลยจ้าบาร์บี้ โยนมาเลยจ้า ทางนี้ทางนี้ ไปเลยนะ เย้ ฉันได้แต่งงานแล้ว
<laughs> ดีจัง เอ่อ เธอกับฉันรู้จักกันไหมเนี่ย
และทั้งสองก็ได้อยู่ร่วมกันตลอดกาล